สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ้แดงกับผ้ามายางในป่าเนาะจ้ะเนาะโอ้ยว่าสิบ่ออก ผ้ายางในป่าผ้าเบิ่งอ่ะวิวเนาะจ้ะหลังจากหิมะตกแล้ว มื้อนี้มันบ่ตกเนาะจ้ะไป อืมพี่น้องเห็นบ่ในป่า ยางกับพ่อใหญ่คือเก่าแล้วจ้า ขึ้นมาย่างข้างบนเด้พี่น้อง ไปพี่น้องไปย่าง อยู่เทิงป่าพี่น้อง พ่อใหญ่ลืม ถุงมือ <laughs> มองย่างเด่นก็คือในป่านี่แหละจ้าคนบ้านนอกเนาะ <laughs> ในป่าสวยๆ หนาวเย็นคักพี่น้องเว้ากับสิบ่ออก ปากสิขยับบ่ได้จ้า โอ้ยเบิ่งดูพุ่น เดี๋ยวมันก็มาอีก ทั้งหิมะทั้งฝนเด้อบาดนี่พี่น้องมันสิมาอีก ย่างขึ้นเขาพี่น้อง หลังหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ พ่อใหญ่บ่มีถุงมือ มีคนย่างตามหลังมาอยู่จ้ะ พระเจ้าย่างเล่นกับหมา <coughs>
Oben auch schön.
ฮะ
Oben.
เดี๋ยว
Hat mehr Schnee. Oben.
โอ้เมื่อยพี่น้อง ขึ้นเขาขึ้นเขา นั่นต้นไม้เบิ่งเด้อพี่น้องพูน มีแต่หิมะ ในป่า เนาะจ้ะ
Vielleicht viel Sau haben hier, oder?
Weiß nicht. <laughs> พ่อใหญ่บอกว่า เห็ด ต้องมีเห็ดตัวสัน <laughs> เบิ่งพี่น้อง ทั้งต้นไม้ มีคนยางน้ำก้น ต้องเปล่ายางพี่น้อง อืม พุ่น
Ja.
เฮ้ย เออ หิมะร่วงหล่น
Hm. Da ist
เฮ้ย
ja, das mehr Schnee, guck.
เหรอ
Ja. Das mehr Schnee.
อืม ขึ้นมาข้างบนนี่พี่น้อง
Ja. Da hat Schnee.
ผู้หลังหมู่บ้านอยู่ข้างล่างคุณพี่น้อง มื้อนี้เจ้แดงขึ้นข้างบน ใช่พี่น้องเบิ้งข้างบนจ้า <laughs> เบิ่งพี่น้อง น้ำต้นไม้จ้ะ ลาเทน โอ้ยพ่อใหญ่นี่เนาะ ว่าถากัน เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดู ว่าถาเจ๊แดงเลยเด้นี่ จักสิฟ้าวย่างไปไสย่างเล่นก็ได้ หิมะหล่นลงจากต้นไม้พี่น้อง คุณจ้าหมู่บ้านอยู่ข้างล่างคุณ ป้าไปใส่น้องพ่อใหญ่เอ้ย เทิงปลาพี่น้องเทิงปลา ริมริมป่าเด้นี่ เบิ่งดูพ่อใหญ่เบิ่งดู อ่ะ ไปไกลคักแล้ว ยิ่งสูงยิ่งหนาวล่ะพี่น้องเอ้ย พูดอะ ชืบเลย มืออื่น มันสิตกมาอีกจ้า ทั้งหิมะทั้งฝนมาพร้อมกันจ้ามืออื่น อุ่นหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เจ๊แดงอยู่แต่อยู่อยู่อยู่ข้างล่างคุณ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่แหม สิให้ถืออันกล้องให้นี่ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู บ่ถ่าเลยบ่ถ่าเลย นี่ทางยางเขาป่าอีกทางหนึ่งพี่น้อง แต่พอใหญ่ว่าผ้าเขา มือนี่ริมริมจ้ะ ริมริมป่า <laughs> พูน เสียงผิวปากเพิ่น ป่านผู้บ่าวซ้ำหน่อย <laughs> ขึ้นมาสูงคักเหรอพี่น้อง เห็นปะจ้ะ ท้ายลงไปหมู่บ้าน <laughs> พูดนะหมู่บ้านที่เจ๊แดงอยู่ อันนี้ สุดทางนี่จ้ะ สุดคุมนี่ หมู่บ้านก็ใหญ่เติบอยู่มุมทางคุณก็มี อันนี้อีกมุมทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ท้ายให้เบิง อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกธรรมชาติเนี่ยจ้า <laughs> เอาเจ้าว่าถาข่อยพ่อใหญ่ Stop stop <laughs> Warten ไม่ ว่าถากันเดี๋ยวกลับคืนได้นี่ พ่อใหญ่นี่แหม โอ้ย <laughs> ขึ้นมาทายอั่น ให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า โอ้ยเมื่อย เรียนน้ำพ่อใหญ่ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ห้อยกวาง มันเนี่ยยางจ้ะ อาหารถึง โอ้ยพี่น้อง <laughs> คลิปนี้กับซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่ หมู่บ้านเจ๊แดง อุนเทนเซ
Ja,
ดอฟ
das ja,
เมื่อยจ้า
sehen.
<laughs> ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเดี๋ยวมันลงอีกหลายๆเดี๋ยวเจ๊แดงสิมาทายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
Kann muss machen. Diese.